สวัสดีครับ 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 วันนี้แอดมินนะครับ มาสอนดูกุชชี่นะฮะ มีสายยาวนะฮะ สะพาย crossbody ได้ครับ เป็นทรงนะฮะ ทรงโดมหรือว่าทรงจะเรียกอาม่าเขาได้นะฮะ เดี๋ยวเริ่มกันเลยนะครับ ของแท้ของปลอมนะฮะ ดูยังไง มีเทคนิคนะครับในการดูนะฮะ เดี๋ยวเริ่มกันเลยนะครับ เดี๋ยวตอนแรกเนี่ยแอดมินนะครับ จะเปิดรูปให้ดูก่อนนะครับ แล้วเดี๋ยวค่อยมาบอกนะครับว่าจุดไหนแท้นะครับ จุดไหนปลอมนะครับ เริ่มเลยนะฮะ รูปที่1นะครับ รูปที่2นะฮะ รูปที่3นะครับ รูปที่4นะครับ รูปที่5นะฮะ รูปที่6นะฮะ รูปที่7นะครับ เป็นรุ่นใหม่นะฮะ รูปที่8ครับ รูปที่9นะครับ เป็นป้ายนะครับ ป้ายออกสีน้ำเงินนะฮะ รูปที่10ครับ เป็นแบรนด์สแตมป์นะครับ 11ครับ นี่ครับ 12 13นะครับ เป็นฟอนต์นะครับตัวเลขนะครับ ฮะ หมดแล้วครับ มีอยู่13รูปนะครับ มีอยู่13รูปนะฮะ ต่อไปนะครับจะเป็นของปลอมนะฮะ ของอันนี้เป็นของปลอมนะครับ ของปลอมแอดมินมี อ้าว มีแค่รูปเดียวเนี่ย อ๋อ มี3รูปฮะ อันนี้เป็นของปลอมนะครับ นี่นะฮะ รูปที่1นะครับ ของปลอมนะฮะ เดี๋ยว ดูรูปเสร็จแอดมินจะบอกนะว่าปลอมยังไงนะฮะ รูปที่2นะครับ รูปที่3นะฮะ มี3รูปนะฮะอันนี้ของปลอมนะฮะ ย้ำนะฮะ ของปลอมมีอยู่3รูปนะครับ <coughs> จะสังเกตนะครับว่าฟอนต์นะครับ <coughs> ฟอนต์เนี่ยฮะ เลข2นะครับ เลข6นะครับ เลข9นะฮะ เขาจะปลอมได้แล้วนะครับ เห็นไหมฮะ2หมุนหัวเห็นไหมฮะ นี่นะครับ <coughs> นี่ฮะ เลข9เลข6ปลอมได้หมดแล้วนะครับ สังเกตไหมครับ ฟอนต์นะฮะ เราต้องดูจุดอื่นนะครับ ประกอบนะครับ นะฮะ จุดที่ยังปลอมไม่ได้นะครับ คือจุดนี้นะฮะ นี่นะฮะ <coughs> ป้ายเนี่ยนะครับ ป้ายสีดำเนี่ยนะฮะ ของแท้นะครับจะออกสีน้ำเงินนะฮะ อันนี้ปลอมนะครับ นี่นะฮะ เดี๋ยวไปดูของแท้นะครับ นี่ฮะ อันนี้ของแท้ แตกต่างกันไหมครับ เดี๋ยวดูของปลอมอีกรอบนะฮะ นี่ อันนี้ปลอมครับ อันนี้แท้นะฮะ เห็นไหมฮะ นี่ฮะ ของแท้นะครับ เขาจะออกสีน้ำเงินเห็นไหมฮะ นี่นะครับ อันนี้ของแท้นะครับ เดี๋ยวดูของแท้ของปลอมอีกรอบฮะ กลัวเพื่อนๆงงนะครับ อันนี้ปลอมครับ รูปนี้ปลอมนะฮะ อันนี้แท้นะครับ นะฮะ สังเกตทันไหมครับ จะออกสีน้ำเงินนะฮะ ของปลอมเนี่ยออกสีดำเลยครับ นะฮะ นะครับ แล้วก็ฟอนต์ครับ ฟอนต์เนี่ย คือตัวเนี้ยสามารถปลอมฟอนต์ได้แล้วนะฮะ นะฮะ แล้วก็มาดูป้ายเอานะครับ นะครับ นี่นะฮะ นี่ อันนี้คือของแท้นะครับ นี่ อันนี้ของแท้นะฮะ เห็นไหมฮะ <coughs> โอเคนะครับ มีใครงงสำหรับใบนี้ไหมครับ มีใครงงไหมฮะ มีไหมครับ คือช่วงนี้นะครับ พอดีแอดมินเปิด YouTube นะครับ ก็ฝากเพื่อนๆนะครับ ไปกดติดตามช่องด้วยนะฮะ ชื่อช่องนะครับ แอดนะครับ สอนดูกระเป๋านะครับ เว้นวรรคมือสองนะครับ นี่นะฮะ ฝากไปติดตามนะครับ <coughs> กดติดตามให้หน่อยนะฮะ พอดีคนติดตามน้อยเกินนะฮะ เห็นไหมฮะ มีอยู่ 28 คนเองนะครับ นะครับ <laughs> ฝากเพื่อนๆนะครับ ไปติดตามช่อง YouTube ให้ด้วยนะฮะ นะครับ โอเคนะครับ สำหรับ Gucci ใบนี้นะฮะ ใครที่ยังงงอยู่นะครับ ฝากคอมเมนต์ไว้เลยนะฮะ คอมเมนต์ไว้ใต้คลิปได้เลยนะครับ นะฮะ <coughs> ใครที่เห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์นะครับ แอดมินก็ฝากกดไลค์ กดแชร์นะครับ กดติดตามด้วยนะฮะ ขอบคุณมากนะฮะ สวัสดีครับ สวัสดีครับ